สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปีใหม่แล้วเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านปีใหม่แล้วแอดมินหนูน้อยก็ ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามแอดมินหนูน้อยมานานแล้วก็ติดตามใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะเด้ออยู่คู่กับช่องแอดมินหนูน้อยไปโดนๆเด้อค่ะเด้อ เอาสั้นๆได้ใจความนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เด่นวิ่งรูดบอมาท่านผู้ชมแต่ว่าเข้าไปในสิบห้าคู่วินเด้อค่ะเด้อ เด่นวิ่งรูดนี่เดินทางมา ยาวแล้วท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ดันมาหลุดนะคะเนาะ ดันมาหลุดท่านผู้ชม เด่นหนึ่งและสองวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บอมาเข้าในสิบห้าคู่วินเก้าศูนย์ตรงๆรอบฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่ไปวินนะคะเนาะท่านใดที่ไปวินดีใจนำเด้อค่ะเด้อเฮงๆปังๆส่งท้ายปีเก่าท่านผู้ชม อ่ะปีใหม่นี้มื้อนี้ก็ขอให้โชคดีกว่าเก่านะคะเนาะมาทั้งเด่นวิ่งรูดและเจาะเลยนะคะเนาะ คลิปนี้มาสายแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อมื้อเช้านี้ แอดมินหนูน้อยก็ ไหว้ แม่ย่านางรถนะคะเนาะ เพิ่นพาเฮาหากินมา ทั้งปีแล้วเนาะค่ะเนาะทั้งปีแล้วรถแท็กซี่ ท่านผู้ชม เพิ่นพาเฮาทำมาหากินตลอดปีแล้วนะคะเนาะ ไหว้เพิ่นท่านผู้ชม แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร กับปู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็ได้จุดธูปเด้อค่ะเด้อจุดธูปขอโชคขอลาภนำปู่นำย่าเนาะค่ะเนาะ ขอนำแม่ย่านาง ปีที่แล้วเพิ่นให้ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเด้อค่ะเด้อปีนี้ แอดมินหนูน้อยขออีกท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเด้อธูปขอแม่ย่านางเนาะค่ะเนาะ ขอรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชมแม่ย่านางแอดมินหนูน้อยขอรัฐบาลไทย ตัวเลขว่าชัดปานใดเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขึ้นให้อยู่ แอดมินหนูน้อยเห็นเป็นเลขแปด หกเก้าเด้อท่านผู้ชมเลข แม่ย่านาง ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขแม่ย่านางแอดมินหนูน้อยขอเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ อ่าได้ สี่เจ็ดสี่เลขออก สี่เจ็ดเพิ่นให้เนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าปีนี้แม่ย่านางเพิ่นสิให้อีกบ่ท่านผู้ชมอย่าลืมหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินหนูน้อยก็ขอได้ก็คือแปดหกเก้าเด้อท่านผู้ชมหยิบจับไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ เลขธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะคะเนาะขอโชคขอลาภนำเพิ่น เป็นตัวเลขหนึ่งห้าเก้าเด้อท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมแอดมินก็เอามาฝากมาตอนนะคะเนาะเพื่อมีโชคมีลาภนำกันท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวท่านผู้ชมมื้อนี้วันจันทร์ มีลาว แอดมินหน่อยก็ยังบ่ทันอัดคลิปลาวพัฒนาอยู่ท่านผู้ชมเอาหลังคลิปน้อยมัดรวมแอดมินหน่อยลงลาวพัฒนาให้เด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาอย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชม กำลังเดินดีสองงวดติดแล้วท่านผู้ชม อ่า เลขติด ปรับสูตรใหม่ท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเด่นยังใส่สูตรเก่าเลขติดปรับสูตรใหม่ เข้าสองงวดติด ถ้ามันหลุดกะปรับเรื่อยๆล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าฮานอยนี่ยังเข้าต่อเนื่องนะคะเนาะ ยังใส่สูตรเก่าอยู่ท่านผู้ชมเอา เบาๆหลายย่างไปท่านผู้ชมรับชมแนวทางกันเลยนะคะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะขอให้โชคให้มัน เฮงเฮง ปังปังใส่ปีใหม่เด้อค่ะเด้อ เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ ห้า แปดนะคะเลขเด่นจับวินนะคะชุดเต็ม สิบห้าคู่วินเด้อท่านผู้ชมชุดเต็ม จับให้สิบห้าคู่วิน ตัดให้หกคู่เด่นเด้อค่ะเด้อ เด่นเก้าและศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะเมื่อวานนี้เลขเด่นวิ่งรูดบอกเข่าเด้อท่านผู้ชม หลุดนะคะเนาะ สิบห้าคู่วินนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สี่ห้า สี่แปดและห้าแปดนะคะ มักจัดขัดพานเด้อท่านผู้ชม ทุกอย่างคือแนวทางเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขที่แอดมินนำมาว่างให้นะคะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนเสี่ยงโชคนะคะเนาะพิจารณาดีๆเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่ ยังไม่มีช่องทางซื้อหวยนะคะ สนใจซื้อหวยทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะแอดมินน้อยแนะนำเว็บนี้นะคะ จ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นรับทุกเลขดังนะคะลองมาใส่บริการเบิงเด้อท่านผู้ชม ทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เด้อค่ะเด้อทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีนะคะ สมัครแล้วซื้อในลิงก์เด้อท่านผู้ชม จิ้มลิงก์เข้าไปสมัครนะคะเขาให้ใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะสมัครเสร็จแล้ว จิ้มตัวเลขในลิงก์เลยเติมเครดิตแล้วจิ้มตัวเลขในนั้นเลยเด้อค่ะเด้อลองมาใส่บริการเบิ่งเด้อท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เก้าหนึ่งและ เก้าห้านะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อปล่อยแม่แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิงเป็นแนวทางนะคะเนาะ อย่าจดเด้อค่ะเด้อถ้าอีแม่จดมันจะบ่ทันเนาะค่ะเนาะ แม่แคปหน้าจอเอา ค่อยไปเบิงเด้อค่ะเด้อค่อยไปเบิงทีหลังแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายเบิงนะคะเนาะขยายเบิงทีหลัง เอาต่อไปจะเป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ สำหรับชุดสามตัวนี่เด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่มีทุนพ่อนะคะเนาะพอจะไปสามตัวได้เนาะค่ะเนาะ หยิบจับใบน้ำเด้อค่ะเด้อ หยิบจับไว้ด้วยอย่าเผลออย่าพลาดสำหรับชุดสามตัว มาบ่อยมากนะคะ เอา หากท่านใดที่ จะสั่ง กาแฟนะคะเนาะกาแฟและยาสีฟันนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ยาสีฟันหากท่านใดที่สนใจนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟนะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีโมโนและเขาชะงุม โมโน สกัดจากเห็ดลิ้นจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะเขาชะงุมสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอว ปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ปวดตามข้อตามเข่าเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดสนใจเนาะค่ะเนาะโทรสั่งเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะสั่งยาสีฟันและกาแฟ หรือจะทักไลน์ได้เลยนะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า เด้อค่ะเด้อ อ้าวหากท่านใดที่สนใจจะซื้อหวย ทักไลน์ ไอ ดี เด้อค่ะเด้อทักไลน์ ไอ ดี รับลิงก์สมัครฟรีนะคะ ลองมาใส่บริการเบิงท่านผู้ชม เว็บนี้แอดมินหนูน้อยแนะนำเลย จ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นนะคะ สุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ